วัสดีพี่ค่ะ อีกคนหนึ่งชีวิตนี้ก็ไม่เคยมีสคริปต์เหมือนกัน จากกาญจนบุรีค่ะ
สวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องที่รักชาติยิ่ง ก็ผม มาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ มาด้วยความรักชาติรักพ่อหลวงของเรา วันนี้ผมเห็นว่าพรบฉบับนี้ไม่มีความถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมคนเมืองกาญ จึงมาเพื่อคัดค้านพรบฉบับนี้ครับ แววตาของพี่น้องทุกท่าน เป็นแววตาแห่งความจริงใจ และรักชาติ ผมคิดว่าพรบฉบับนี้ คงอยู่ไม่ได้ เพราะพลังของพี่น้องที่อยู่ณที่นี้ครับณวันนี้ ผมขอให้พรบชุดนี้ ได้ตายไปจากประเทศไทยและตายไปพร้อมกับรัฐบาลชุดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเจตนารมณ์จากคนเมืองกาญค่ะเอาต่อให้ติดก่อนเลยเอาใช่โย ใช่โย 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 คน